สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียด นะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับถึงจะได้หามาขายได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอด้วยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะใจร้อนนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนั้นก็จะเป็นในรูปแบบของพระเศียรใหญ่อยู่นะครับ เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับปีพศนี้นะครับ ก็ให้สังเกตตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นแบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญแบบปกตินั้นจำนวนการผลิตเยอะมหาศาลนะครับผมยังไม่รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติแบบภาพตัวอย่างภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจอณตอนนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่า ยังสามารถได้พบเจออยู่เป็นประจำในระบบหมุนเวียนนะครับยังหาง่ายนะครับผม จึงยังไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่ผมจะรับซื้อนั้นแน่นอนครับไม่ใช่เหรียญที่ปกติแน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับเห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เหรียญแบบนี้ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดมาจากกระบวนการผลิตนะครับ เรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนหรือว่าปั๊มเขยื้อนนะครับ ต้องปั๊มเคลื่อนหรือว่าปั๊มเขยื้อนเยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ที่จริงแล้วผมเคยประกาศรับซื้อไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆก็ยังไม่สนใจ นะครับยังไม่มีใครที่จะส่งรูปมาให้ผมดูเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา รับซื้อซ้ำอีกทีนะครับหากใครมีตามนี้นะครับ ถ้าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้นผมให้เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ย้ำนะครับเหรียญต้องเป็นแบบผลิตผิดพลาด ปั๊มเคลื่อนหรือว่าปั๊มเขยื้อนเยอะๆแบบนี้นะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบปกติ ผมยังไม่รับซื้อนะครับให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับ หากใครมีตามนี้ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ เวลาส่งรูปนะครับ กรุณาถ่ายภาพแบบชัดๆทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความกำกับไว้ด้วยนะครับว่าเป็นเหรียญ แบบไหนปีพศอะไรมีความพิเศษอย่างไรนะครับ